โอ้ยน้ำท่วมหนักน้ำท่วมหนักพี่น้อง โอ้ยน้ำท่วมหนัก หนักกว่าปีห้าสี่ มันกันหนักแล้วครับ น้ำท่วมหนัก
เอาเลยเห็นไปเลยครับ แค่ว่าน้ำท่วมสูง กว่าหนึ่งเมตร ขออนุญาตเขาถ่ายนะครับ
เอาข้ามไม่เปลี่ยนข้ามไป เพราะว่าถ้ามันถ่วมมาสิบปีที่แล้วมันแค่หน้าบ้านนี่ค่ะอันนี้มัน
อืม
มันบ่แมง
เอาเอาเก็บก่อนครับเก็บก่อน
บ่คิดว่ามันสิขึ้นคักปานนี้
สัมผัสใช่ไหมเก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้โหคนเจ็บ มีพ่อมา สดๆลงมาเต็
น้ำมันเปลี่ยนยัง
เอาเอาเครื่องปั้นแม่กันไปเมียน้ำแม่นี่เครื่องปั้น
อันนี้ไปไซกันครับเนี่ย
นี่มาส่งนี่ครับ
อ๋อเห็นมาส่ง
ส่งคนครับ
โอ้
โอ้ไปยี่สิบ
ที่เขาอีกบ่ครับ
ครับพักเรียกนะฮะแต่น้ำมันนะครับน้ำมันเติมเติมเกียร์อยู่อย่ามันบ่ทะรอด
พักพักเรียกก่อน
แขกแน่ขาดเรือมันเลี้ยงก็น้ำไหลก็จะมานะ แล้วตีห้าได้พักเครื่องเรืออยู่เนี่ย เดี๋ยวเด้อฝากไว้นี่เด้ออย่าเตะเด้อ
แม่หนังอะครับ
ก้อนหินฝากไว้ หัวไปที่
ครับผมขอบคุณครับ
เอาเอาออกไหม เอานี่น้ำ อ๋ออยู่นี่เฮ็ดศาสตร์นี่เสื้อ
ไปไปครับไปไป มัน น้ำท่วมมานี่น้ำมันเออ